สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พี่ติ๊กจะมางานเทกระจาดนะคะพามาดูนะคะ ค่ะ มาดูมาดูมาดูค่ะ ไปอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ ค่ะ อันนี้อะไรคะ
ปากเป็ด
เออ
เมาส์ดักเมาส์ดัก
อันนี้เมาส์ของดักนะคะ อันนี้คืองานเทกระจาดนะคะมาดูนะคะ
ดักเมาส์เหรอ
มาสิ มาถ่ายทีเดียวค่ะนั่งเลยค่ะลูกนั่งเลย อันนี้นะคะเห็นไหมคะกินข้าวเนี่ยเกิดมาเป็นกระเทยก็ลำบากเลยนะคะ กินข้าวก็ถ่ายรูปอีก อันนี้ผู้การเป็นเด็กเสิร์ฟ
ดักเมาส์เมาส์ดักปะ ดักเมาส์
มานี่ดูดูภาพรวม
โอ้โห
อันนี้งานเทกระจาดนะคะแล้วก็ อันนี้เขาไม่คบใครเหรอคะกินกันสี่คนเหรอ
ไม่มีใครคบ
ด้วยมานี่มา นั่งก่อนนั่งก่อน
ดูวุ่นวายมาก
ดูวุ่นวายนะคะวันนี้ผู้การเขากินน้ำส้มตำปลา อืม น้องๆค่ะก็ ดูดูมีฝรั่งกินส้มตำด้วยโอ้ยฝรั่ง โอ้ยตายแล้ว มาดูดิ มาดูนะคะ
ใครกินเนื้อบ้าง
อ่าไปอยู่ไกลๆเลยค่ะไปเดินไปโนหนุ่มน้อยไป ดูกล้องนิดนึงครับอ่าไป
โอเค
เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในไปนั่งข้างใน
ทุกคนจะเงียบลง
ค่ะ
เงียบ
ไปอยู่นู่นเลยค่ะไปอยู่นู่นเลย
เมาดักดักเมา ดักเมา
วันนี้เป็นงานเทกระจาดนะคะ
เหมือนโต๊ะจีนลิงโต๊ะจีนลิง
ถือว่าเป็นงานวันเกิดของน้องจีจี้ด้วยนะคะ Happy birthday น้องจีจี้ก่อน
ไม่ไม่เสียงมาทำไมอ่ะ
วันนี้เป็นงานวันเกิดของน้องจีจี้นะคะก็ขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรงและมีผัวเยอะๆนะคะ
ค่ะ
อืมและร่ำรวยร่ำรวย วันเกิดเขาวันนี้เขาทำขนมจีนมาเลี้ยงด้วยเนาะ
ใช่ใช่อร่อยมาก
ไม่ได้กินเลยอ่ะ ทำอะไร
อร่อย โอเคค่ะซันเดย์ซันเดย์คงหิวข้าวแล้วนะคะช่างภาพ
ใช่ครับ
เจอกันค่ะ ค่ะเป็นงานเทกระจาดนะคะดูนะคะ อันนี้เป็นงาน Thank you Party นะคะที่มีงานวันนั้นนะคะ อันนี้พนักงานค่ะไม่ใช่สาวโรงงานนะคะ แต่ละคนนะคะ